นี่เรามาอะไร
ดุกตุ๊กจี
อันนี้เรามาขุดกุดจี่กันค่ะ
ได้ เยอะเลย
เหรอ
เราไปขุดแม่
โอเค
ตรงนั้นเลยที่ตัว
อันนี้บรรยากาศ ทุ่งนา ตอนเย็นค่ะ
แม่ตอนดูด้วย แม่เดินน่ะ
เดินไปตะเดินไป ไหนไหนขี้ควายชี้ดิ
เนี่ย
นี่มันอยู่นี้ใช่ไหมกุดจี่ โอเคค่ะ
ใช่ มันอยู่ลูกจีมันอยู่ในที่ครัวอยู่ในนั้น
โอเคไหนขี้ควายได้ไหม โอเคเอามาไหนของยุนโตโชว์กันดิมีไหม อันนี้เราก็ขุดได้แล้วค่ะ
อันนี้แต่กุ๊กจีมันแดงขี้โคลน
อ๋ออันนี้ขี้ควายเดี๋ยวเราจะขุดให้ดูนะคะ ว่ามันมีหรือเปล่า
ตาตึ้น
อันนี้ก็ควาย
มันตุ่ม
ควายก็อยู่ข้างหลัง
ก็ มันอยู่ตรงไหน
มาแต่ซื้อมาถ่ายรูปให้หน่อย ค้นขวากับมีติ
ตาขึ้น
อะไร
เนี่ย
โอ้ขี้ควายกองขี้ควาย
ไปดูลูกจี
กุจี กุกีโอ้หลายหลายตัวแล้ว
ที่มันนี่มัน แต่
มา
อุ้ยให้เจตาจับก่อน
ตาจับก่อน อะไร
ตัวมันนี่ตัวมัน
อ่ะยกขึ้นโชว์ ไหนตาโชว์ดิ
อุ้ยแม่
โอ้ ฮะโอเค เอาใส่เอาใส่ โอเค
ที่มันนี่หนีบ
เออมันมีที่หนีบด้วยเหรอ
อ้าว
เห็นไหมนี่
อ่ะหยิบเอาแม่โต๊ะน่ะ
นี่
หยิบเอา
เห็นไหมนี่
ตาใครตาโต๊ะจิ้มขึ้นมาให้มันจ้ะ จิ้มมันเห็นปะล่ะ
โตน้อย
เอามือออกเอามือออก
เดี๋ยวไม่
เออรอแป๊บนึง
เจ๊ตาเจ๊ตาไม่เจ๊ตาเจ๊ตาไปขุด
ควายกุดกี้ค่ะพี่น้องเนี่ยมันแรกโอ้ยตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย ใหญ่ไหมตะ
มันตัวน้อย
ตัวน้อยไหนไม่น้อยหรอกใหญ่อยู่ได้อยู่
แต่ต้นตัวน้อยนิดเดียว
เออเดี๋ยวมันก็มีนะมันก็ขุดมา ให้ตาขุดก่อน น่ะเห็นยัง
ตาติด
โอ้โหแล้ว แชร์ดิโชว์ดิตะ โอ้โห
นี่แม่นว่านี่
ไหนใช่ไหม
ไปโดนทับหัวได้ มันไม่โดนหัวหรอก
ไม่โดนหัวหรอกก็ได้
ไม่จ๋าทำไมมีตัวเล็กด้วย
นี่
ซื้อเหม็นไหมนั่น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  เออ
หยิบเอา
ที่ดาวมาจากในนี้ดูที่โต เอากำลังดู
ไม่เห็นเลยวะ
นั่น
โอ
เห็นไหม้ มันตัว
<laughs> เก่งมาก
นั่นมันโตใหญ่
ตัวใหญ่ใช่ไหมตัวได้เลยยัง ได้ไหมตะ
ตัวมันใหญ่มาก
ใช่ไหมน่ะตะ ใช่เหรอ ไม่ใช่อย่าไปเช็ดเสื้อตัวเองนะ เสื้อดำ
ไม่มันน้อยเกิน
เหรอ
เชื่อตาไปเก็บมันน้อยทำไม
บรรยากาศแม่หมูแรงอ่ะพี่น้องเลี้ยงควาย
ไง มันเป็นต้องมันจี้ตุนมันจี้ตุนรูปหนอน
เลี้ยงควาย เลี้ยงควายขุดกุดกี้ค่ะพี่น้อง
แม่
หน่อไม้เขาก็ต้มไว้แล้วค่ะพี่น้อง
มันมี
สับหน่อไม้มาแล้วก็เอามา ขุดกุดกีบรรยากาศอันนี้ต้นไม้ในตำนานค่ะพี่น้องปูดปูดขึ้น
เห็นไหมมีไหม
มีไหม
นี่
มีอ่ะ <laughs> ไหน โอ้โหตัวใหญ่มากเลยตา
เนี่ย
อืม
ได้ไหม
เนี่ย
โอเคโชว์ใหม่ดิโชว์ใหม่ โอ้ <laughs> ขยับ มันขยับเหรอ ดุกดิกดุกดิก
ทำไมแม่ ตาแดดตาย
ฮะ
ตาโตตาย วันนี้แต่
ไปไหนแล้ว
โอ้คุบเลย
อ๋อ เออเอาคุบเลยคุบเลย
คุบเลย <laughs>
ยังไม่จบ
ไหนไหนไม่คุบโอ้
นี่แม่นวะนี่
เออ นั่นไงนั่นไงตัวหนึ่งใช่ไหม
สองตัว
ไอ้สองตัวเอาใส่ ไหนไหน
ที่ตาไปใส่
โอ้ พนักงานเก็บ
แม่นวะ
แม่นวะไหน ระวังจับ โอเค
โอ้โห
เก่งมากโอ้โห
ตาดีจังเว้ย
มันตัวเล็กตัวลง
มันจะโดนเสียมตามาทางนี้ถูกแล้ว เออ ยางออก
ตัวเล็กมันทำอะไรอยู่ ตัวเล็กมันทำอะไรอยู่นั่น
หมดแล้วมั้ง
โอ้ไปหยิบเอา
อย่าตายหยิบเกี่ยวข้าวเลย
ไหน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 ดูแม่ดูก่อนเดี๋ยวเพิ่ง โอ้ย3ตัวเลยเหรอตาดูดิ โอ้โหเยอะมากเลย
ไม่ใช่
ดูมือหน่อยนี่ตาดูมือกันไหนล่ะแบมือหน่อย
โอ
โอ้โหเอาใส่ทีละตัว
้
เอาใส่ตัวเลย
เออ
เอาใส่เยอะเลยเอาใส่เยอะเลย
นี่ไหม นี่ตาดีแท้
อุ้ย เห็นไหมเอาไม่ใช่
โอ้เก่งเลย
ตัวเล็กมาก
แล้ว
ตาดีใช่ไหม
โตโตโตจิ๋วมันกำลังมุดเข้าไปทำอะไร
เหรอ อันนี้ต่อยกโชว์ดิขวดยันโตหันหน้ามาด้วย โอ้ยไม่เห็นหน้าคนเลยอีกถืออีกมือนึงหน่อยเอามือนึงถือโอเค โอเคตามองหน้ากล้องหน่อยตา
ตา
โตหันมาเอาเนี่ย
เอา
โอ้ตาย
ได้แล้ว
<laughs>
ตายเลย
สับใส่รถ <laughs> โอเค
มันตามมันกินได้อยู่ เจ๊ตา
ใช่ไหมนะ
แม่นปะ
เราแดง
แมน
เอาเจ้าจะโชว์แม่ดูสิ
โอ้ย
เชลมาโอเคเก่งมากโอเค
โอ๊ยมันจะตายแล้ว แม่มันจะตายแล้วตัวจะขึ้น
เออจะควายอย่างนั้น
ได้ นี่มันตายอยู่ตัวเล็ก
เออตัวเด็ก ควายมองหน้า
ตัวนี้มันจะดังดอ แม่ตัวนี้มันจะดังดอ เห็นไหม
ได้ไหม โอ้โห
ตัวใหญ่จะตุ้งตุ้ง
อ๋อยายทุ่งทุ่ง ทุ่งทุ่งทารุลามาอะไรนะ มาขุดกุดกี
ได้มา จะตุ้งกับไม่เด่น
โอเค โอเคเดี๋ยว
เขาไปซื้อตุ๊กตา
bye bye หน่อย bye bye
ตุ้งตุ้ง
bye bye ก่อน bye bye แล้วพบกันใหม่นะคะเดี๋ยวเราขอตัวไปขุดกุดกีก่อนโอเค
ตัวนี้ดู
วันนี้ตาซึมเป็นคนขุด
ตัวนี้นะเด่น
เลี้ยงควายค่ะพี่น้อง ควายกุดกีพร้อมค่ะ ควาย
แม่หาแม่มาโชว์ดู
โชว์อะไร
ไม่มาหาแม่มาโชว์กล้องเลย
ละ โชว์กล้องแม่ นู่นตาซึมกับน้องเจตาไปละ
ไม่อยากไปหัวอยู่กับแม่
แม่ก็จะตามตาซึมไป
แม่ผมหิวนำผมจะกินก่อน
หาขี้ควาย้ อ่ะกินก่อน วันนี้ทารุลามา <laughs> ควายกุดกี่กัน ไปละ น้องเจตาอยู่นู่นละ ตามล่าหาขี้ควาย มัน
แม่วิ่งขี่
ไม่เดินไปจนตัวเดินไปก่อนแม่ถ่ายรูปให้ ขี้ควายก็จะมีกุดจี่อยู่ข้างในเป็นอาหาร ผู้ใดบ่เคยกินกะสิขี้เดียดค่ะพี่น้อง แต่ว่า ไหนมาโชว์สิ
เนี่ย
เดี๋ยวยังไม่เจอเลย
แนน
ไหน
แนน
ไหนดูดิ
แนนดู
ใช่ไหม
หน่อย
โอเคใส่ โอเคไปเอาอีก มาโตมา
แม่เจอตรงไหนอะ
ระวังขับไปทางนู้นขยับไปทางนู้นมาทางนี้ มาอีกทางนึง
เอ้ย
เออ
แม่
<laughs>
แม่
โอ้โห ใหญ่มากเลย โอเคยังมาดูนะ
อุ้ย
อุ้ยอะไรไหนใส่ยังล่ะ
ไหนอะ
โอเค ตัวระวังด้ามเสียมตา มีไหม
วันนี้ใจร้อน
จะนอน <laughs> ขี่ควายพี่น้อง นี่ค่ะ ขี่ควาย
ของกดจี
เอาบดฉี่ไปฉี่เร็ว
จะไปฉี่ตรงนี้
เออนั่งตรงนั้น ไหนไหน
แม่ตาเห็นมันอยู่ตรงนี้
ตรงไหนล่ะ
แม่นบ่นี่
ทำไม
นั่นนั่นไงเห็นยัง นั่นนั่น เออ
แม่นบ่
เนี่ย
แมน
แม่นโอ้ย
มัน
<laughs> เออ
ไปล้างก่อน
โอเค เดี๋ยวค่อยไปล้าง
เอาใส่ขวดไว้นั่นแหละ
แม่
ครับไปใส่ขวด
คือลงเลิกเลย ไม่มีดอกลงเลิก
นั่นไง นั่นไง นั่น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  เห็นไหมนะเออ
นี่ดิ นี่
<laughs> ใส่
เห็นไหม
ใส่ขวด ใช่
อุ้ยมันยังไม่ตาเน็ต
ไม่ใช่
อุ้ย
นี่
ใส่ดีๆสิ
แม่มันเต็มตอนนี้ด้วย
อืม อือฮึ
ตอนมันเต็มติดตัว
อืม
เป็นบรบัน
นั่นแหละอยู่มือนี่ นี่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  หยิบเอา เออ นั่นเห็นไหมเห็นไหม ตัวระวังด้ามเสียมล่ะ
อุ้ย
โอเค
ตอน
<laughs> เดี๋ยวค่อยไปสระผมมันร้อน
แม่จะนะแต่นาไม่อยากกินชนะขี้ดีดิ่งอยู่เลยโอ้ยแม่โดนสาวเถื่อน
<laughs> ดิ้นในนี่แหละ ครับ ไม่ต้องล้าง ไม่ต้องล้าง
เฮ้ยตาจะตื่นแล้ว แม่เรา
ผลงานวันนี้ค่ะ แกงหน่อไม้ ใส่กุดจี่ ใส่จี่โปม ผักขา ชะอมจ้า บวบ มาเลยจ้า แซ่บๆ ไข่ต้มจ้า
ไป ขุดที่นา
ไปขุดที่นามาค่ะ ใช่ไหม น้องจุนโตะไปขุดที่นามาใช่ไหม
ใช่ ใช่
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่
โอเค
มี
บอก
ทั้งตัวเล็กทั้งตัวใหญ่แหละ
อาหารหน้ามา มีใดตัวอะไรนะ ทั้งตัวเล็กทั้งตัวใหญ่ใช่ไหม
ใช่ อันนี้ที่ผมตัวใหญ่ดีกว่า อันนี้มันคือตุ๊กกี่ตัวน้อย
โอเค บอก มาด้วยจ้า แซ่บๆจ้า บอกเลย
แกงหน่อไม้
อือฮึ
แล้วก็กับผัก
ค่ะ